สวัสดีครับ ผมนายชยานนท์มุคุ้มเลขที่สี่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสาม
สวัสดีครับ ผมนาย Norawit Janjang เลขที่หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามครับ
วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เรื่องโลกนะครับ โลกเกิดจากการรวมตัวของเศษหินอวกาศผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานทำให้เกิดการกลายเป็นทรงกลมนะครับ โดยโลกของเรานั้นมีอายุประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปี มนุษย์ของเรานั้นสามารถรู้โครงสร้างของโลกได้ โดยการใช้คลื่นมีสองประเภทคือคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมินะครับ ทำให้มนุษย์ของเรานั้นสามารถรู้ถึงโครงสร้างโลกได้ ซึ่งแบ่งเป็นสองแบบคือโครงสร้างทางกายภาพ และโครงสร้างทางเคมีนะครับ โครงสร้างทางกายภาพมีทั้งหมดสามชั้น คือชั้นเปลือกโลก เนื้อโลก และแก่นโลก ส่วน การแบ่งโครงสร้างโลกแบบโครงสร้างทางเคมีนะครับ สามารถแบ่งได้เป็น ธรณีภาคและฐานธรณีภาค มัธยฐาน แก่นโลก และแก่นโลกชั้นในนะครับ ครับ ชั้นแรกนะครับ ชั้นเปลือกโลก นี่นะครับ ชั้นเปลือกโลก ชั้นเปลือกโลกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ คือส่วนธรณีภาคและ มหาสมุทรนะครับ มีซึ่งมีความซึ่งมีความหนาประมาณ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ โดยในชั้นนี้จะเป็นชั้นที่สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่กันนะครับ
พี่ครับแล้วภูเขาเกิดขึ้นได้ไงครับ
คำของน้องบอสนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้น้องฟัง การเกิดของภูเขานะครับ เกิดจากการนำพาความร้อนของชั้นเนื้อโลกตรงนี้นะครับน้องบอส น้องบอสเข้ามาดูครับ ตรงนี้นะครับน้องบอส มันเกิดจากการนำพาความร้อน มันจะหมุนกันอยู่ตรงนี้ หมุนหมุนหมุนทำให้เกิดชั้นปฐพีนะครับ มันจะดันตัวกันเข้ามา น้องบอสดูนะครับ นี่คือพื้นโลก เมื่อเกิดการนำพาความร้อน ชั้นทั้งสองนี้จะดันเข้าหากัน ถ้าเกิดว่ามันชันกัน มันจะเกิดเป็นภูเขานะครับน้องบอส แต่ถ้าเกิดว่ามันซ้อนกัน มันจะเกิดเป็นร่องลึกนะครับน้องบอส แล้วมีอีกนะครับน้องบอส ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นที่ทะเลนะครับ มันจะกลายเป็นร่องลึกใต้มหาสมุทรนะครับน้องบอส อืม
ผมครับพี่ผมเข้าใจแล้วครับแต่ผมอยากรู้ว่าภูเขาไฟระเบิดจะเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่
คำถามอีกคำถามของน้องบอสนะครับ ที่น้องบอสถามมาว่าภูเขาไฟระเบิดได้ยังไง เราก็ต้องมาดูจากเมื่อกี้ที่ภูเขาเกิดขึ้นได้ยังไง มันคือการดันตัวของชั้นเปลือกโลกขึ้นมากลายเป็นภูเขาใช่ไหมครับ จากนั้น ตรงนี้นะครับบอส ตรงนี้ตรงชั้นเนื้อโลกที่มันหมุนความร้อนนะครับ มันจะส่งแมกมาขึ้นมาที่พื้นผิวโลก ออกมาทางปล่องภูเขาไฟ มันจะเกิดกลายเป็นลาวานะครับน้องบอส ชั้นต่อไปนะครับ ชั้นเนื้อโลก ชั้นเนื้อโลกเป็นแหล่งรวมตัวของโลหะและของเหลวต่างๆ มันจะหมุนตัวกันทำให้เกิดการนำพาความร้อน และเมื่อมันออกมาจากผิวโลก มันจะเกิดเป็นแมกมาพอออกมาจากกล่องภูเขาไฟ อยู่ที่ชั้น ออกมาจากกล่องภูเขาไฟ มันจะเรียกว่าลาวานะครับ ชั้นนี้มีความลึกมีความหนาประมาณ สองพัน กิโลเมตรนะครับ ชั้นต่อไปนะครับ ชั้นแก่นโลก ชั้นแก่นโลกของเรานะครับ จะแบ่งเป็นสองชั้น คือแก่นโลกชั้นในและแก่นโลกชั้นนอก โดยแก่นโลกชั้นนอกของเรานั้นจะเป็นของเหลว และแก่นโลกชั้นในจะเป็นของแข็ง ซึ่งเกิดมาจากความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เกิดจากการทับถมของแร่ธาตุต่างๆและอุกกาบาตนะครับ โดยมีความลึกประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้คลิปการให้ความรู้ของพวกผมสองคนไผ่และปาร์คและทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับขอบคุณครับ